สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน วันนี้ก็เจอกับมองชี่อีกแล้วนะคะ ในคลิปประจำเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ด โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันดีกว่า อ๋อ ก่อนอื่น หยุดตามนี้นะคะ ยี่สิบ กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะคะ <coughs> หยุดวันเกิดตามนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมของราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะ ไหนไพ่อยากบอกอะไรกับราศีมีนคะ ในเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ดนี้ บอกว่าคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ มีมุมมองใหม่ๆ แล้วก็คุณอาจจะห่างไกลจากเพื่อนฝูงเนาะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากในเดือนนี้ ระวังจะเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว แล้วก็จากที่เคยทำงานหนักๆก็จะเบาขึ้น แต่เรื่องของความแบบสวยเชิดอะ มันก็จะแบบเบาๆหน่อยแต่ว่ามีเสน่ห์นะ คือก็งงปะ ก็มีเสน่ห์แต่ว่าความเชิดความหยิ่งก็อาจจะดูน้อยลง มันคือความเชิดความหยิ่งของคุณดูน้อยลง ดูเข้าถึงง่ายขึ้น ฟีลนั้น อ่า แล้วก็งานอ่ะจะค่อยๆมานะคะ จะแบบว่าไม่ได้ถาโถม อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสามารถจัดการ balance กับชีวิตตัวเองได้ว่าทำอะไรเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนแรกก่อนหน้านี้อาจจะแบบทำงานหนักงานเยอะ อุ้ยไม่รู้จะทำอันไหนก่อนเลย แต่พอถึงจุดนี้ก็คือแบบว่ารู้แล้วว่าจะทำอะไร แล้วก็บางคนอาจจะเป็นที่รู้จักในวงแคบ อาจจะเป็นที่รู้จักในวงสายการงาน แล้วก็อาจจะมีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย แบบว่าจากที่เคยมั่นคงในเรื่องการเงินก็อาจจะมีติดขัดบ้าง อาจจะแบบต้อง balance จากการการเงินดีๆ จริงๆแล้วอาจจะเป็น moment ที่แบบว่าคุณอะเป็นคนชอบเก็บเงิน พอถึงเวลาที่แบบว่าจะใช้เงินอะเอ้า ไม่มีเงินจะใช้เลย แต่ว่าคุณกระจายเงินไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นเงินเก็บที่แบบไม่ได้ใช้จ่ายอะ คุณนึกออกปะ เออ แล้วก็คุณมีโอกาสในช่องทางใหม่ๆนะคะ แบบในเรื่องของการเงิน มองว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการทำออนไลน์สำหรับบางคน หรือบางคนอาจจะได้มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ หรือว่าเห็นหน้าแล้วแบบ อุ๊ย อยากช่วยเหลือจังเลยค่ะ แบบเออทำงานตรงนี้ดีไหมคะ อะไรแบบนี้ หรือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานแบบหลายๆอย่างอยู่แล้ว ก็อาจจะมีคนแบบเอ็นดูและอยากช่วยเหลือ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงิน แบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ยติดขัดใช้แบบรู้สึกว่าต้องประหยัดใช้จ่ายไม่ค่อยได้เลยอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นเวนั้นได้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก แล้วก็มองว่าเป็นช่วงของการที่ต้องปรับตัว อาจจะแบบมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต้องมีการปรับตัวนิดนึงเนาะ ผลลัพธ์อะยังไม่ได้หรอก ยังไม่ได้แบบ คือเหมือนกับว่าคุณก็มองเห็นแล้วผลลัพธ์ที่เคยผ่านมาอะไรแบบเนี้ย แต่ด้วยความที่คู่แข่งอะมันก็เยอะ มันอาจจะไม่ได้ตามที่หวัง แต่ว่ามันก็ได้ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องความคิด ความคิดเยอะคิดมากหรือระแวง หรืออาจจะแบบคนภายนอกอะทำให้คุณแบบมานั่งเครียดนั่งกังวลอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าจริงๆเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไร แต่เขาพูดแล้วมันกระทบจิตใจคุณ ทำให้คุณเก็บมานั่งคิด มันก็ทำให้คุณปวดหัว ทั้งที่แบบว่าจริงๆเราฉันผ่านพ้นแบบเรื่องอื่นๆมาได้แล้ว ทำไมฉันต้องมาปวดหัวเรื่องนี้อีกอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็เป็นช่วงที่คุณศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง อยู่ในเวที่แบบว่าอยากเข้าสังคมก็อยากเข้า แต่ก็มีความ introvert อยู่ในตัวในระดับหนึ่ง แล้วก็มองว่าเดือนนี้แบบ เรื่องของการเงินคือ อาจจะต้องระวัง เพราะว่ามันขึ้นทั้งแบบมีเงิน มีเงินเข้ามา แต่ก็มีการขาด ขาดแคลนเรื่องการเงินอ่ะ เออ ก็เลยแบบไม่ชัวร์ว่า เอ๊ะ คืออาจจะมีเข้ามาในระดับหนึ่งแล้วคุณเอาไปใช้จ่ายหรือเปล่า อาจจะแบบเอาไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยแหละ เอาไปลงทุน เอาไปแข่งขันกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ก็เลยทำให้แบบว่าไพ่ขึ้นมาเตือนว่า เออเนี่ยระวังขาดแคลน อาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเอาเงินไปจ่ายกับความรู้ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็เลยแบบเอาเงินไปใช้จ่ายกับตรงนั้น หรือว่าอาจจะไปซื้อสิ่งของที่มันจำเป็น จำเป็นต่อการแสวงหาความรู้ที่คุณต้องการนั่นแหละ เรามองว่านะ โอเค มาดูเรื่องการงานกันค่ะ การงานคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานของราศีมีนในเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ดเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ หล่นบ่อยเหลือเกิน มองว่าผู้คนน่ะชื่นชมชื่นชอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงาน เจ้านายผู้ใหญ่ลูกน้อง คือสายงานคุณอะมีแต่คนชอบ แบบไม่รู้ว่าคุณไปทำ เมตตามหานิยม ไปแต้มแป้งมาเจิมหน้าผากหรืออะไรยังไง งานใหม่ๆอาจจะยังไม่เข้ามามองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คือคุณอะได้ลงมือทำมาแล้วแหละงานใหม่ๆอะ อืม แล้วคุณก็กำลังทำมันอยู่แล้วมันกำลังจะได้เงินกลับมา มันอาจจะได้มาเล็กๆน้อยๆ <coughs> มันอาจจะได้มาเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันจะค่อยๆเข้ามานะ เรื่องการเงินการงาน แล้วก็บอกว่าสิ่งงานที่คุณทำอ่ะ ถ้าคุณชอบอ่ะก็ทำมันไปเรื่อยๆ มันมีคน support แต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่แบบว่าชอบพูดจาแบบ พูดจาไม่ดีอ่ะ บางทีก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก จริงๆเรื่องการงานอ่ะ คือคุณจะมานั่งเครียดเพราะว่าลมปากคนอื่น คุณจะมานั่งเครียดเพราะว่าคำพูดคนอื่นมากกว่า อะไรที่ทำได้ก็ทำ อะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยไป อืม เรามองว่าคุณจะมีความเครียดในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องที่เคยฝังใจมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเรื่องการงานของคุณแล้วนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นแบบโมเมนต์ปัจจัยแวดล้อมภายนอกมากกว่า คำพูดคนหรือว่าคนรอบข้างแบบไม่ได้สนับสนุนกับสิ่งที่คุณทำหรือพูดจาไม่ดีทำให้คุณแบบ เสียความมั่นใจอะเหมือนคุณอะพยายามแบบว่าเฮ้ยดูสิฉันทำงานนี้ออกมาแบบอุ๊ยดีมากเลยอะไรเงี้ยแบบเอออยากให้เขาชมอยากให้เขาดูว่าเออเนี่ยเราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยดูสิแบบฉันทำอันนี้มาคนชื่นชมชื่นชอบเยอะเลยแต่เขาก็บอกว่าโอ๊ยระวังนะมันอาจจะตกมาจากแบบยอดเขาก็ได้ใครจะไปรู้คือบางทีอ่ะคนเรา มันก็แปลกแทนที่จะพูดแบบบวกกลายเป็นว่ามาพูดลบใส่ มันก็ทำให้คุณเครียดอะไรแบบนี้แต่บางทีก็ปล่อยถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะแต่ด้วยความเป็นราศีมีนมันก็อาจจะแบบเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย แต่มองว่าถ้าทำใจให้สงบได้มันจะดีมากหรือแบบบางคนอยากทำสมาธิหรือว่าไปทำอะไรที่ใจรักแบบที่มันสามารถสร้างสมาธิให้กับคุณได้มันก็จะช่วยคุณแบบลดเรื่องความกังวลความเครียดความคิดอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนกันว่าเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรื่องการเรียนมองว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนที่แบบว่ากระตือรือร้นหน่อยอาจจะแบบกระตือรือร้นที่จะหาความรู้กระตือรือร้นที่จะอยากรู้ว่าเอ๊ะ อันนี้มันหมายความว่ายังไงเอ๊ะอันนี้มันหายังไงคะหรือว่าเอ๊ะอันนี้มันวิเคราะห์ยังไง คือสิ่งที่คุณตัดสินใจมาแล้วอ่ะมันดีอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ได้ลังเลกับการเรียนนี้เลยคุณตัดสินใจมาดีแล้วแล้วก็มันอาจจะ แบบเหมือน เหมือนอาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า ตั้งใจขนาดนี้โฟกัสขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะแบบเห็นผลลัพธ์ที่ดีไหมเขาบอกว่า คือคนอื่นอ่ะอาจจะต้องขยันมากหน่อยแต่สำหรับคุณอ่ะไม่จำเป็นต้องขยันขนาดนั้น เพราะว่าการเรียนของคุณอ่ะมันคือการพัฒนาตัวเอง เหมือนกับว่าคุณอ่ะเป็นคนรู้อยู่แล้วแหละ ว่าเรียนอะไรใช่ปะเรียนอะไรแล้วมันดี คือคนอื่นเขาอาจจะต้องขยันหมั่นเพียรในการเรียนใช่ปะแต่คุณอ่ะไม่ต้องคุณเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า เรียนเรียนเล่นเล่นแต่ว่าได้ความรู้เพราะว่าคุณโฟกัสกับมันจริงๆในจุดที่แบบนั่งเรียนคุณก็คือโฟกัสกับมันพอออกมาจากตรงนั้นคุณก็ไม่จำเป็นจะคุณไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งโฟกัส คือแบบว่าคุณสามารถเอาตัวเองไปพัฒนาในด้านอื่นๆได้ เหมือนแบบว่าแค่คุณร้องขอจากจักรวาลคุณก็ได้แต่จริงๆเราไม่ใช่นะ คือมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณอย่างเช่น บางคนอะ อยู่ในห้องเรียนตั้งใจเรียนมากพอออกมานอกห้องเรียนคือไม่จับหนังสืออ่านเลยหรือว่าแบบจะสอบแล้วก็ไม่อ่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเข้าใจตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนเขารู้แล้วเขาจำได้ตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนเพราะงั้นเขาไม่จำเป็นต้องออกมาอ่านพอถึงวันสอบเขาก็ทำได้แล้วคนอื่นก็อาจจะแบบเฮ้ยแบบ ลอกเพื่อนปะเนี่ยหรือว่ามั่วแล้วถูกอะไรแบบเนี้ยจริงๆไม่ใช่นะคุณเก่งเพราะว่าคุณอะโฟกัสตอนเรียน หรือว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะอ่านโดยที่คนอื่นไม่รู้ อาจจะเป็น moment ที่แบบพอคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณก็ตั้งใจทำอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย อืม คนอื่นก็จะไม่รับรู้ไง เขาจะไม่เห็นถึงความขยันของคุณ เขาก็จะคิดว่า โอ๊ย คุณไม่เห็นจะขยันเลย คือมันจะมีคนที่ toxic toxic อะพูดแบบนี้ใส่ แบบไม่เห็นขยันเลย ทำไมถึงเก่งได้ขนาดนี้อะไรแบบนี้ จะมี moment นี้ โอเค ต่อไปมาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างคะ การเงินบอกว่า อุ๊ย ตอนแรกขึ้นห้า ห้าเหรียญแบบว่าเหมือนจะขาดแคลน แต่พอแบบการเงินอันนี้ขึ้นมาก็แบบ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ โอเค มองว่าเรื่องการเงินน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะจักรวาลน่ะให้มาแล้ว แต่ตอนเนี้ย เขามองว่าคุณน่ะได้แหละ คุณน่ะได้แหละ ทำมันต่อไปในสิ่งที่คุณทำอยู่ คือคุณจะขาดแคลนจะมีกินมีใช้ไหม อยู่ที่ตัวคุณแล้วตอนเนี้ย มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณอะทำยังไงกับชีวิต เพราะว่าเขาอะให้อิสระกับคุณ เขาให้อิสระในการหาเงินกับคุณ คุณอาจจะว่าคุณอาจจะแบบเครียดหน่อยในเรื่องของการเงินดูแบบเครียดๆหน่อย แต่จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของการเงิน เพราะว่าเขาให้อิสระคุณ คุณอยากได้เท่าไหร่คุณบอก คุณอยากเท่า คุณอยากได้เท่าไหร่คุณทำ คุณลงมือทำ คุณหาโอกาสให้กับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณไม่ทำ โอกาสมา มันก็ไม่ได้อยู่ดี คือทุกคนน่ะจะ support คุณนะ หมายถึงว่าจักรวาลน่ะ เขาจัดสรรมาให้คุณแล้วว่าถึงเวลาของคุณแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้ามันไว้ได้ไหม คุณจะตั้งมั่นตั้งใจกับมันแค่ไหน อืม มาดูกันค่ะ ความรักคนโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรักคนโสดของราศีมีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้างคะ โสดสนิทแบบไม่ได้แอบชอบใคร เป็นช่วงที่คุณแตกหน่อนะคะ เหมือนกับว่าจากตัวเองที่เคยแบบว่าจมปักกับหลายๆอย่าง กลายเป็นคนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์ประสบการณ์ หรือว่าแฮปปี้มีความสุขกับการใช้ชีวิต จนแบบว่าใครจะชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ไม่ได้สนไม่ได้แคร์ feel นั้น แล้วก็มองว่า คุณแบบ เฉยๆกับเรื่องนี้ คุณแบบว่าไม่ได้เร่งรีบกับแบบการที่จะมีความรักอะ อืม คุณไม่ได้เร่งรีบกับการที่จะมีความรัก เข้ามาก็เข้า ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น ถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะไปเดท เนี่ย คือเมื่อก่อนอ่ะก็เป็นคนที่ happy มั่นคงอยู่กับตัวเองได้ แบบ ดูภาพลักษณ์ก็คือเป็นคนนิ่งๆ เท่ๆ เนียบๆสุขุม แต่พอตอนเนี้ยก็กลายเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนอื่นได้ดี มีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น มากกว่าเดิม อืม แล้วก็ มองว่าคุณในตอนนี้เฉิดฉายมาก คนที่โสดนะ มองว่าเฉิดฉายมากเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ย มันเคยแบบว่ามีความมั่นคงดูภาพลักษณ์ดูนิ่งๆ ดูแบบว่าก็มีออร่าแต่คนจับแบบจับต้องไม่ได้ แต่อันเนี้ยเป็น moment ที่แบบว่าถามว่าคนจับต้องได้ไหม คือคนจับต้องได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะกล้าจับต้องไหม เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า shy มาก charming แบบว่า สดใสอยู่กับตัวเองได้ แบบถ้าเขาเข้ามาจีบก็คือเป็น moment ที่แบบว่า เขาจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน คือเขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งอ่ะ อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า ลางสังหรณ์แม่นยำ ลางสังหรณ์คือที่สุด sense คือดีมาก sense ดีใน way ไหน way ที่แบบว่าถ้าใครเข้ามาร้ายคุณก็จะรู้ตัว คือมันจะมีอะไรบางอย่างเตือนคุณว่าคนคนนี้ไม่จริงใจ แล้วคุณก็จะแบบ เหมือนพูดเตะตัดขาหรือว่าอาจจะพูดดักทาง ดักทางคนที่จะเข้ามาอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เขาแบบว่า โอเค ไม่ได้ละคนนี้ไม่ง่าย feel นี้ feel แบบว่าอุ้ยเห็นภาพลักษณ์แบบจากเมื่อก่อนนิ่งๆหยิ่งๆเห็นแบบดูสดใสร่าเริงขึ้นน่าจะเข้าง่าย เปล่าจ้ะก็ยังเหมือนเดิม แต่แค่ภาพลักษณ์อะดู friendly ขึ้นเข้าสังคมมากขึ้นแค่นั้นเอง นั่นคือตัวคุณคุณยังมีพิษสงเหมือนเดิม คุณมี sense สัญชาตญาณที่ดีมากอะแล้วพิษสงของคุณอะก็จะทำงาน แต่คุณแค่แบบเก็บเขี้ยวเล็บไว้ คุณเก็บ ความแบบมีพิษในตัวไว้ เพื่อแบบให้เข้าให้คนอื่นเข้าถึงคุณได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูความรักคนสถานะไม่ชัดเจนกันว่าเป็นยังไง สถานะไม่ชัดเจนมองว่าคุณมีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณจะสมหวังในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสสูงมากที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก โชคชะตานำพามาแล้วอยู่ที่ว่าจะไขว่คว้าได้ไหม จะเปิดโอกาสให้เขาไหม ถ้าเปิดใจเปิดโอกาสก็โอเคดีลคุยเลย แล้วก็อาจจะมีโมเมนต์ที่แบบระแวงระแวงนิดหน่อย แต่ว่า ก็ถ้าเปิดใจมันก็คือไปอยู่กันได้ อยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าคุณก็มีความแบบสตรองในตัวเองอยู่แล้ว แล้วโชคชะตาก็นำพาคนคนนี้มาให้คุณด้วย คือหนึ่งถ้วยขึ้นอ่ะ มันคือการโอกาสใหม่ๆที่ผู้คนอ่ะรายล้อมคุณชอบคุณ อยากจีบคุณมาก อยากได้คุณเป็นแฟน อืม ถ้าใครมีคนคุยก็คืออาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่อยากได้คุณเป็นแฟน แบบอยาก พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มองว่าตัวคุณอ่ะอาจจะเป็น head head ในความสัมพันธ์นี้ก็คือเหมือนเขาว่าจะยอมคุณ เขายอมศิโรราบให้กับคุณ เขาจะแบบยอมอ่อนน้อมถ่อมตน ปกติคุณเป็นคนแบบว่า อ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ปะ คือมันก็จะพลิกกลับ คุณกลายเป็นสิงโตอะอืม ในความสัมพันธ์นี้ คือคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อการทำงานกับผู้ใหญ่ก็ได้ แต่พอในเรื่องของความสัมพันธ์กลายเป็นว่าคุณเป็นเจ้าป่า คุณเป็นเจ้าป่า คุณเป็นคนที่แบบว่าควบคุมความ เออ คนรัก อาจจะไม่เชิงควบคุม แต่มองว่าคนรักพร้อมที่จะเกรงใจคุณ สมมุติถ้าคนที่มาจีบดูเจ้าชู้ หรือว่าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อน เขาก็จะยอมคุณ ไม่รู้ว่าทำไมถึงยอม เพราะว่าเขากลัวเสียคุณไป ใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้สิ ต้องบอกว่า เพราะว่าเขากลัวเสียคุณไป เขากลัวว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มี แบบมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆ คนสไตล์นี้ ผู้หญิงแบบคุณ ผู้ชายแบบคุณหาไม่ได้ง่ายๆ คนที่รักตัวเองขนาดนี้ คนที่แบบพร้อมจะถีบหัวส่งเขาอะ มันไม่ได้หากันได้ง่ายๆ เขากลัวที่จะเสียคุณไป แล้วก็มองว่าถ้าเข้ามาแล้ว มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สูงมากๆ แต่ว่าถ้ายังไม่เข้า หรือว่าแอบชอบอยู่ก็ลอง ลองจีบเองก็ได้ ถ้าเขาไม่ ไม่เข้ามา เพราะว่าบางทีเขาก็แบบกล้าๆกลัวๆหรือเปล่า อืม เพราะว่าแบบเหมือนบางทีคุณก็มีอำนาจ ดูมีอำนาจมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาแบบก็ไม่กล้าพอที่จะเข้ามา คือมันไม่ได้มีอำนาจในเรื่องของเรื่องการงานนะคุณ มันเป็นอำนาจในเรื่องของแบบความรู้สึกอะ เออ แบบว่า อุ๊ย แบบพอคนคนนั้นเขาชอบคุณอะ เขาอาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า อุ๊ย แบบ ถ้าเขาไปจีบแล้วโดนปฏิเสธจะทำยังไงวะ มันจะต่อกันติดไหมอะ อะไรแบบเนี้ย เออ มันจะแบบมีผลกระทบต่อกันอะไรแบบนี้ ขอขยายของ Wheel of Fortune อีกหน่อยค่ะ ว่าแบบมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหม Wheel of Fortune บอกว่า อยากทำอะไรก็ทำ มันชัดเจนแล้ว คือแบบแค่ Eight of Cups แบบ The World ขึ้นมาก็คือแบบที่สุดแล้ว แล้วแบบ Wheel of Fortune มา แล้วก็ให้ The Moon มาขยาย แล้ว The Moon หัวคว่ำอ่ะ มันจากความไม่ชัดเจนกลายเป็นความชัดเจน ถ้าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากมีแฟน อยากเลื่อนสถานะก็ทำเลย ทำได้เลย พร้อมก็ลุย พร้อมก็ลุยพูดไปเลยว่า ถ้าจะจีบอ่ะ ก็พูดตรงๆ หรือว่า ถ้าอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ ก็พูดตรงๆก็ได้ป่ะ หรือยังไงต้องให้เราเป็นคนเปิดหรอ อะไรแบบนี้ อาจจะแซวๆไปก็ได้ พูดขำๆ โอเคค่ะ ต่อไปก็ดูเรื่องความรักคนมีแฟน คนมีแฟนคนมีคู่มาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง คนมีแฟนคนมีคู่ช่วงนี้สังสรรค์บ่อยหรือเปล่า ถ้าสังสรรค์ไม่บ่อยก็แสดงว่ามีเพื่อนฝูงเข้ามายุ่งเกี่ยวความสัมพันธ์นี้ไหม เพื่อนมีอิทธิพลต่อ เอ่อ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ความรักของคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นแม่สื่อแม่แม่สื่อพ่อสื่อก็ได้ เราก็ มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นเวที่ดีก็เป็นเวที่ร้าย อยู่ที่ว่าใครใจแข็งมากพอ เพราะว่าอาจจะมีคนอยากเข้ามาแย่งอยากมาทำลายความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แต่บางคนก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ ประกาศมั่น หรือว่าประกาศงานแต่งอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่า ใครจะเจอเรื่องราวแบบไหน ดีไม่ดีอีที่บอกว่าเพื่อนอ่ะมีความเกี่ยวข้องอ่ะก็อาจจะเป็นการวางแผน วางแผนไว้ว่าเออเนี่ย เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน จะเซอร์ไพรส์งานแบบจะขอมั่นขออะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน จะมีเพื่อนอะเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใน way ที่ดีก็ไป way ที่ร้ายไปเลย เป็น way นี้ แต่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องดีๆมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นเรื่องดีๆเนาะ แน่นอนว่าเวลาเราอ่านไพ่เราก็ต้องคิดในแง่มุมดีๆค่ะ เราจะไม่คิดในแง่มุมร้าย แต่ว่าถามว่าแบบมันจะมีคนที่แบบมาทำให้ขัดแย้งหรืออะไรไหม คือมีโอกาสสูง แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นหัวคว่ำอะ เราก็เลยมองว่า มันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะ มันอาจจะแบบมีเรื่องอะไรที่แบบตัดสินใจว่าจะทำ อาจจะแบบมีการวางแผนว่าจะแต่งงาน มีการวางแผนว่าจะมั่นหมายอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นสายฟ้าแลบโดยที่แบบ ไม่คาดคิด ไม่รู้ตัว ไม่ทันตั้งตัว feel นั้น อาจจะแบบมีการเกริ่นๆพูดคุยมานานแล้ว อาจจะคุยมาปีสองปีแล้ว แต่แบบไม่ขอสักที ไม่ขอจนจะเลิกแล้วเนี่ย อะไรแบบนั้น เออ แซวๆนะคะ แซวๆ เออ feel บอกว่า เมื่อไหร่เธอจะมาขอเราสักที หรือจะให้เราขอเอง เออ feel นั้น หรืออาจจะแบบเป็น moment แบบพูดน้อยๆว่าแบบ โอ๊ย คนนั้นก็แต่งงานแล้ว เพื่อนก็แต่งแล้วนะ เนี่ยไปงานแต่งเพื่อนมา เธอยังไม่ขอเราแต่งงานอีกหรอ อะไรแบบนี้ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์คนแต่งงาน เป็นยังไงบ้างคะ อุ๊ย ใครมี ใครมีน้องหรือเปล่า ใครมีน้องไหม ถ้าไม่มีน้องก็ ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่แฮปปี้มีความสุข อยากเป็นคุณแม่คุณพ่อแล้ว เมื่อไหร่น้องจะมา feel นั้น สำหรับบางคู่ที่ยังไม่มีน้อง เมื่อไหร่น้องจะมารอตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่น้องจะมาคะ ก็เมื่อที่คุณทำการบ้าน ก็คือสำหรับคนแต่งงานแล้ว ถ้าอยากมีน้อง อยากมีลูก แนะนำให้ทำการบ้านบ่อยๆ แล้วตอนทำการบ้านก็เอา energy happy happy อ่ะคุณ เออ energy happy ไม่เอาแบบว่า ทะเลาะกันแบบว่าหึงหวงแล้วแบบจับขึ้นเตียงอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเนาะ เออ มันจะแบบว่าน้องจะไม่ติดอ่ะ เออ energy มันต้องมีความสุขแล้วก็ทำ เอ๊ะ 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 ทำไมมาเวนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับคนแต่งงานแล้ว เรื่องอื่นก็ไม่ได้มีอะไรก็ happy happy ดี อืม ไม่มีอะไรต้องกังวล อยากได้อะไรแค่ตั้งใจทำ ความสัมพันธ์อยากให้มันดีขึ้นก็ใส่ใจกันมากขึ้น เอาใจใส่กันมากขึ้น ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมีคนน้อยใจก็ เอาใจใส่ คอยสังเกตคนรักบ้าง บางทีอาจจะแบบทำงานหาเงินจนลืมที่จะดูคนรัก คือคนที่บ้านอะทำกับข้าวมาให้อะก็กินบ้างอะไรแบบเนี้ย เออใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ เอ๊ะไม่สบายหรือเปล่าอากาศเปลี่ยนแปลง เอ๊ะเธอดูเปลี่ยนไปหรือว่า เอ๊ะเธอทำผมมาใหม่หรอ เธอตัดผมมาใหม่หรอ อุ๊ยวันนี้เธอสวยขึ้นจัง แบบไปทำอะไรมา คือจริงๆอาจจะไม่ได้ทำอะไรมาแต่แบบอุ๊ยเธอสวยสงสัยเมื่อวานเธอมาส์กหน้าหรือเปล่า อะไรแบบนี้ แบบอุ๊ยวันนี้เธอแบบพอเธอ happy แน่เลย เธอมีความสุขแน่เลย เธอเลยดูสวยขึ้น คุณคือแบบแค่นี้ แค่นี้จริงๆ ชีวิตเราจะ happy ไม่ happy คือการพูดบวก ถ้าเราอยากให้ชีวิตเรา happy เราพูดบวก เราเจอเรื่องร้ายๆมาแค่ไหน เราอโหสิให้ แล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆ ถ้าเขาทำไม่ดีกับเรา เดี๋ยวมันก็ส่งผลต่อเขาเอง แล้วเราก็พูดกับเราว่า เออ เราขอรับแต่พลังงานดีๆ พลังงานไม่ดีก็ให้ออกไป โอเค ต่อมาขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรอยากบอกอยากเตือนอะไรไหม มีอะไรอยากเอ่ยอยากบอกอยากเตือนอะไรไหม เรื่องสุขภาพของราศีมีน อยากให้ระวังเรื่องของเท้า อาจจะแบบเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าข้อเท้าพงข้อเท้าแพง หรือว่าการนั่งติดอยู่กับที่นานๆนะ อืม แล้วก็เรื่องของการที่ออกกำลังกายเราอาจจะแบบไม่ได้ยืดเส้นยืดสายอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบเส้นยืดหักโหมกับการออกกำลังกายมากเกินไป แล้วก็เรื่องสุขสุขภาพเรื่องเอ่อภูมิแพ้หรือว่าสภาพอากาศ อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้ โอเคค่ะสำหรับเรื่องสำหรับราศีมีนก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ข้างล่างนะคะ หรือว่าจะทักมาพูดคุยกันใน ไอ จี ก็ได้ ปกติก็รับรับดูใน ไอ จี เหมือนกัน แต่ว่าเห็นทำ ไลน์ โอ เอ มาแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนแบบไป ไลน์ โอ เอ ก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน หรือว่าใครอยากโดเนท หรือว่าอยากให้ อยากโอนเงินให้ก็มีเลขบัญชีอยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วค่ะ แบบบางทีมองชี่ก็แบบนึกอะไรไม่ค่อยออกอะเนาะ ในจังหวะที่แบบว่าอยู่ดีก็แบบวุดหายไปเลย แบบอยู่ดีมันก็แบบ เอ๊ะ จากสิ่งที่แบบเข้ามาในหัวแล้วก็หายไป โอเคค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ ไม่น่าจะมีอะไร คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ถ้าเป็นไปได้ก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าถ้า ตกหล่น ก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะแบบช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาแบบเข้ามาดูคอมเมนต์ขนาดนั้น แต่ว่าก็จะพยายามอ่านเรื่อยๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เจอพลังงานไม่ดี หรือว่าเจอเรื่องร้ายๆกับชีวิต ก็ขอให้พลังงานดีๆอบล้อม อบกอดคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะจากมองชี่เนาะ โอเคค่ะ สำหรับราศีราศีนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ